ฟุ่มเฟือย สองจุดสอง ไม่ตั้งใจเรียน สองจุดสาม หนีเที่ยว สองจุดสี่ คบเพื่อนไม่ดี สองจุดห้า เล่นพนัน สาม วิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้ สามจุดหนึ่ง เก็บเงิน สามจุดสอง ตั้งใจเรียน สามจุดสาม ไม่เที่ยว สามจุดสี่ คบเพื่อนดี สามจุดห้า ไม่เล่นพนัน สี่ วิธีแก้ปัญหาแล้วจะมีผลดีอย่างไร สี่จุดหนึ่ง มีเงินเก็บไว้ใช้ สี่จุดสอง ได้คะแนนดี สี่จุดสาม มีสมาธิในการเรียน สี่จุดสี่ จะได้สิ่งดีๆ สี่จุดห้า ไม่เป็นหนี้
อ้าว
คติ
สาหมดจบหรือยัง อ้าวว่าไป
คติประจำกลุ่มคือ ใฝ่เรียน มีวินัย รู้หน้าที่ คบคนคบคบคนพาลทั้งพาล
กลุ่มของผม
กลุ่มของผม
มีเรื่องจะรายงานเท่านี้ครับ
มีเรื่องจะรายงานเท่านี้ครับ
เอาสาธุเพื่อนด้วยครับ อ่า อ่าเก่งมากครับไปนั่งที่ได้ อ่ากลุ่มต่อไปครับนิมนต์เลยครับมาใครพร้อมนิมนต์เลย อ่ามาครับสองรูปเลยมาเร็ว มาเลยครับ นิมนต์เลยเร็วๆอ่ามาเลยครับกลุ่มไหนพร้อม อ่า เลยครับ เร็วๆครับเร็วเร็วเร็วจะได้ฉันน้ำมานะ อ่ามาเลยครับมา มามามา มาเลยครับ อ่านิมนต์ยืนตรงนี้ครับนิมนต์เลยมายืนในสองรูปสองรูปกลุ่มละสองรูปนะ อ่าไหว้พระก่อนครับไหว้พระก่อนนู้นก่อนสาธุอ่ามานิมนต์ยืนตรงนี้ บอกชื่อกลุ่มก่อนบอกชื่อกลุ่มก่อน อ่าฟังเพื่อนครับสัญญาณหนึ่ง ว่าไปครับกลุ่มอะไร กลุ่มของผมกลุ่มอะไร
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มมุทิตาครับ
อ่าออกมารายงานเรื่อง
มาเรื่องสมศรีชอบขโมย
อ้าวว่าไปเลยครับ
สมศรีเป็นเด็กกำกำพร้าอยู่กับตายายและมีฐานะยากจน แต่สมศรีก็ไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี อยากได้ อยากมีสิ่งของเงินทองเหมือนเพื่อนๆในโรงเรียน จึงแอบ หยิบฉวยสิ่งของของเพื่อนและชาวบ้านจนติดเป็นนิสัย ถ้ามีปัญหาสิ่งของหรือเงินทองของใครหาย ทุกคนจะมองว่าเป็นฝีมือของสมศรี จงสมศรีไม่อยากไปโรงเรียน เราจะมีวิธีแก้ปัญหาสมศรีอย่างไร
อ่าว่าไปเลยครับ
ตอบได้ไหมครับ
อ้าวนั่นแหละเออเออ อ้าวปัญหาเรื่องนี้คืออะไรว่าไป
หนึ่ง ปัญหาในเรื่องนี้คือ สมศรีโลภมาก
เออ อ้าว
สอง สาเหตุของปัญหาในเรื่องนี้คือ สองจุดหนึ่ง เป็นเด็กกำพร้า สองจุดสอง ยากจน สองจุดสาม สมศรีไม่พอใจใน ใน ในของที่ตนเองมี สองจุดสี่ ขโมยของจนติดเป็นนิสัย สองจุดห้า ทุกคนจะมองว่าสมศรีเป็นเด็ก ทำสมศรีจึงไม่อยากไปโรงเรียน
อืม อ่าอ่า อ่า
และมีใครรู้ไหมคะว่าจะมีวิธีแก้ยังไงบ้าง
อ่าว่า อ่าว่าไป
รู้ไหมครับ
อ่า
ปื้ม
อ่า
รู้ครับ วิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้คือ สามจุดหนึ่ง กำจัดนิสัยของตน
อืม
กำจัดนิสัยเสียของตน สามจุดสอง ขอโทษคนอื่น สามจุดสาม พอใจในสิ่งที่ตนเองมี สามจุดสี่ ไม่ขโมยของคนอื่น
อืม
เมื่อแก้ปัญหาแล้วจะมีผลดีอย่างไร ปื้มตอบได้อีกไหม
อ่าว่า
สี่จุดหนึ่ง คนรัก สี่จุดสอง ไม่โดนคน สี่ สี่จุดสอง สมศรีเป็นเด็กดี สี่จุดสาม ไม่คบคน ขี้ขโมย
กลุ่มของผมมีเรื่องจะงานเรื่องนี้เราจะว่าไป
ส่วนพวกผมจะมีเรื่องมาชี้แจงแค่นี้ ขอบคุณครับ
สาธุดังๆครับ อ่าเก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่าต่อไปกลุ่มต่อไปครับโอ้รายงานได้ดีมากครับนิมนต์กลุ่มถัดไป เร็วๆครับเร็วๆเร็วๆมาเร็ว จะได้ไปฉันน้ำปานะแล้วนิมนต์เลยครับเร็วๆมา มาเลยครับพร้อมหรือยัง มาเร็วๆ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 นิมนต์เลยครับ กลุ่มไหนพร้อมแล้วนิมนต์เลย อ่าเร็วเลยครับเร็ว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  มาอีกหนึ่งกลุ่มสุดท้ายแล้วกันเร็วๆนะครับ อ้าวสาธุให้เพื่อนด้วยครับสาธุอ่ามากลุ่มสุดท้ายแล้ว อาจารย์จะปล่อยไปฉันน้ำปานะแล้วมานิมนต์เลยครับมามามา อ่า ยืนตรงนี้ครับเอาไหว้ไหว้พระก่อนครับ ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนสาธุหันหน้าไปทางเพื่อนครับ อ่าหันหน้าไปทางเพื่อนอ้าว หันหน้าไปทางเพื่อนก่อนสาธุก่อนครับสาธุอันนี้มนต์เลยครับ ว่ากลุ่มก่อนกลุ่มอะไร สัญญาณหนึ่ง ฟังเพื่อนก่อนฟังเพื่อนก่อนว่าไปเลยครับว่าไปเลย เร็วๆ เราเริ่มกลุ่มอะไรก่อนกลุ่มของผมกลุ่มอะไรว่าไป บอกชื่อกลุ่มเออ
กลุ่มกรุณา
อ่าว่าไปครับ อืมว่าไปเลยครับอ่าไม่สิเนื้อจะนำเสนอเรื่อง จะนำเสนอเรื่อง
จะนำเสนอเรื่องสมชายเด็กติงต๊อง
อ่าว่าไปเลยครับอ่านดังๆไม่จอปาก
สมชายเป็น เรียบร้อยขยันเรียนดี
อ่า
เขามักสอบได้ที่หนึ่ง
สัญญาณสอ
ของห้องเสมอ
ง
แต่เพื่อนชอบ
ฟังเพื่อนฟังเพื่อน
ลอกการบ้านเขาจนคุณครูจับได้ว่าแล้วจะ
อ่านดังๆ
สมชายไม่ให้เพื่อนลอกการบ้านอีก จะทำโทษ
เออ
เพื่อนบางคนไม่ได้ลอกก็ไม่พอใจเขา แกล้งเขา ชอบล้อว่าเขาว่า เด็กติงต๊อง จนเขาไม่มีสมาธิเรียน เขาอยากจะย้ายโรงเรียน เรา จะมีวิธีแก้ปัญหา
อ้าว ตอบไปแล้วครับ
หนึ่ง
ยืน
ปัญหาในเรื่องนี้คือ ปัญหาในเรื่องนี้คือ สมชายถูกเพื่อนล้อว่าเป็นเด็กติงต๊อง
อืม
สอง สาเหตุของปัญหาเรื่องนี้คือ สองจุดหนึ่ง
อืม
เพื่อนชอบลอกการบ้านของสมชาย สองจุดสอง จนครูของจนครูจับได้ แล้วสั่งให้สมชายไม่ให้เพื่อนลอกการบ้าน สาม วิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้คือ บอกครูว่าสมชายโดนเพื่อนล้อว่าสมชายเป็นเด็กติงต๊อง สามจุดสอง ไปบอกพ่อแม่ของสมชายว่าโดนเพื่อนล้อ เมื่อแก้ปัญหาแล้วจะมีผลอย่างไร สี่จุดหนึ่ง สมชายจะไม่ถูกล้อว่าเป็นเด็กติงต๊อง สี่จุดสอง สมชายจะได้ไม่โดนเพื่อนลอกการบ้าน คติประจำกลุ่มคือ อย่าไปว่าเพื่อนโดยที่ตัวเองไม่ดู อย่าไปว่าเพื่อนโดยที่ไม่ดูตัวเอง
กลุ่มของผม
กลุ่มของผม
มีเรื่องจะรายงาน
มีเรื่องจะนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อาสาธุดังๆครับ อ๋อเก่งมากเก่งมาก อ่าเก่งมากครับอ่ากลุ่มถัดไปครับนิมนต์เลยท่านอาจารย์บอกว่ารายงานให้เสร็จครับอ่านิมนต์เลยครับมาเลย นิมนต์เลยครับโอ้เก่งมากครับโรงเรียนเรานักเรียน สามเณร วัดบางช้างเหนือครับรายงานได้เยี่ยมยอดมาเลยครับมาเลยกลุ่มไหนพร้อมมาเลยครับนิมนต์เลย รายงานให้เสร็จเลยนะครับ ยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้แล้วก็ ไหว้พระรัตนตรัยก่อนครับยืนตรงกันครับยืนตรงยืนยืนยืนตรงเอาไหว้ไหว้หันหน้ามานี้อ่ะหนึ่งสองสาม เอ่อกลับหลังหันไหว้เพื่อนครับสาธุเพื่อนกันรับไหว้ด้วยเอานิมนต์เลยครับ กลุ่มบอกชื่อกลุ่มก่อน
กลุ่มสุญญตาครับ จะมานำเสนอเรื่องสมปองเด็กติดเกมครับ
อ่า
สมปองเป็นลูกกำพร้าอยู่กับยาย ยายรักและตามใจอยากได้อะไรก็ได้เสมอ ชอบซื้อขนมเลี้ยงเพื่อนทุกวัน ชอบพาเพื่อนๆไปร้านเกมโดยเลี้ยงเพื่อนให้เพื่อนเล่นเกมฟรี เขาติดเกมหนักจึงชอบหนีเรียนไปเล่นเกม ไม่สนใจเรียนจนใกล้จะสอบแล้วยังไม่ได้อ่านหนังสือเพื่อสอบเลย คงจะสอบไม่ผ่าน เราจะมีวิธีแก้ปัญหาสมปองได้อย่างไร
ปัญหาในเรื่องคือ สมปองติดเกม สาเหตุของปัญหาในเรื่อง สองจุดหนึ่ง สมปองติดเกมจนมากเกินไป สองจุดสอง ยายตามใจสมปอง สองจุดสาม พาเพื่อนไปเล่นเกมฟรีทุกวัน สองจุดสี่ ชอบซื้อขนมเลี้ยงเพื่อนทุกวัน สองจุดห้า ไม่ตั้งใจเรียน วิธีแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ สามจุดหนึ่ง เล่นเกมเป็นเวลา แบ่งเวลา ให้เล่นเกม สามจุดสอง ไม่ตามใจสมปองจนมากเกินไป สามจุดสาม อ่านหนังสือมากกว่าการเล่นเกม สามจุดสี่ กินขนมเป็นเวลา สามจุดห้า ให้สนใจในการอ่านหนังสือมากขึ้น สี่ เมื่อแก้ไขปัญหานี้แล้วจะมีผลดีอย่างไร สมปองเล่นเกมเป็นเวลามาก เป็นเวลา สี่จุดสอง สม สมปองมีระเบียบในการซื้อของมากขึ้น สี่จุดสาม ไม่เลี้ยงขนมเพื่อน ไม่ชวนเพื่อนไปเล่นเกม สี่จุดสี่ เรียนเก่งขึ้น สี่จุดห้า เรียนเก่งมากขึ้น ฟังครับ
อ้าว
ผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สาธุด้วย อ้าวเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้ อ่านิมนต์กลุ่มถัดไปเลย เออ อาจารย์กำลังให้คะแนนอยู่นะครับว่ากลุ่มไหนจะรายงานได้ดีเยี่ยม อ่า อ่ายืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ก่อน ครับครับไม่เป็นไรครับอ้าว ยืนตรงกลับหลังหัน อ่านิมนต์ไหว้พระแล้วก็ไทยครับกลับหลังหัน หันเพื่อนครับไหว้เพื่อนครับสาธุอ่านิมนต์รายงานเลยครับ ก็บอกว่าชื่อกลุ่มอะไรแล้วก็รายงาน
สวัสดีครับผมมาจากกลุ่มพยัคฆ์ร้ายครับ
อ่า เออ มารายงานเรื่องอะไรก็ว่าไปครับ
ผมมารายงานเรื่องสมชัยเด็กขาใหญ่
อ่าว่าไปแล้วครับ
สมชัยพ่อเป็นนักการเมืองชอบตั้งแก๊งรีดไถเงินนักเรียนในโรงเรียน
อย่าเล่นขวดอย่าเล่นขวด
เสมอเสมอบ่อยครั้งที่พวกเขาชอบยกพวกตีกันกับนักเรียนโรงเรียนอื่น สร้างปัญหาที่น่าอับอายของพ่อแม่ครูอาจารย์ วันนี้เขาถูกคู่อริดักแทง อาการสาหัสเกือบไม่รอด จึงทำให้เขาได้สติคิดที่จะทำดีเพื่อตอบแทนพ่อแม่ เราจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไร
ครับ ปัญหนึ่งเลยนะครับ ปัญหาในเรื่องนี้คือ สมชัยไม่ได้รับการศึกษา สมชัยเป็นเด็กที่ไม่ดีเป็นเด็กเกเรนะครับ สาเหตุของปัญหาในเรื่องนี้คือ สมชัยเป็นเด็กชอบไถเงิน สองจุดสอง ชอบสมชัยเป็นเด็กชอบยกพวกตีกับเด็กโรงเรียนอื่น
วิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้คือ สามจุดหนึ่ง ให้สมชัยได้รับการศึกษามากขึ้น และและการอบรมฝึกฝน สามจุดสอง กำจัดนิสัยที่ตัวเองชอบตีรันฟันแทง เมื่อเมื่อแก้ปัญหาแล้วจะมีผลดีอย่างไร สี่จุดหนึ่ง เรื่องที่สมชัยถูกแทงจนอาการสาหัสอาจไม่เกิดขึ้น สี่จุดสอง ครูอาจารย์ พ่อแม่จะรักและโอบอ้อมอารีกับสมชัยมากขึ้น คติธรรมประจำกลุ่มนะครับ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบครับ ขอบคุณครับ
อ่าเก่งมากครับอ่านิมนต์กลุ่มถัดไปเลย หมดหรือยังครับมามามา เออ นิมนต์ครับ เก่งมากครับเก่งมากเออ สัญญาณเริ่ม หันหน้ามาใครกลุ่มไหนรายงานแล้วหันหน้ามาฝั่งนี้ไม่ให้ความร่วมมือพระอาจารย์จะหักคะแนนนะครับกลับหลังหันหันหน้าไหว้พระประธานหนึ่งครั้งสาธุกลับหลังหัน ทำความรู้ผู้ชมในห้องส่งครับสาธุอ่านิมนต์นะครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มเมตตา วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องสมหวังติดยาบ้า สมหวังเป็นเด็กมีปัญหา พ่อแม่ แยกทางกัน สมหวังอยู่กับแม่ แม่ตามใจสมหวังทุกอย่าง สมหวังคบเพื่อนมากมาย เพื่อนๆชวนไปเที่ยวและชอบชวนให้หมู่เรียนไปมั่วสุม ให้ทดลองสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า จนถึงขั้นเสพยาบ้าและติดยาอย่างรุนแรง เมื่อแม่จับได้ ก็ทำร้ายทุบตีแม่ เพื่อขอเงินไปซื้อยามาเสพ เขาทำร้ายแม่จนบาดเจ็บสาหัส ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล เกือบสายเกินแก้ สมหวังมีสติได้ คิดจึงอยากจะเลิกทำชั่วเพื่อแม่ เขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาของตนเองได้อย่างไร
ปัญหาของเรื่องนี้คือ สมหวังติดยาบ้า สาเหตุ ของปัญหาในเรื่องนี้คือ สองจุดหนึ่ง คบเพื่อนที่ไม่ดี สองจุดสอง ไม่คิดจะปฏิเสธ สิ่งเสพติดหรือหรือสิ่งที่ไม่ดี สองจุดสาม พ่อแม่ตามใจสมหวังมากเกินไป สองจุดสี่ สมหวังหลังจากได้เสพยาเขาก็ไม่ได้ไปเรียนและขาดการเรียน วิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้คือ สามจุดหนึ่ง คบเพื่อนดีที่ดี สามจุดสอง ปฏิเสธสารเสพติดหรือสิ่งที่ไม่ดี สามจุดสาม ควรคิดก่อนทำในสิ่งนั้น สามจุดสี่ ตั้งใจในการเรียน หมั่นทบทวนทุกวัน ทุกๆวัน สามจุดห้า พ่อแม่ไม่ควรตามใจสมหวังมากเกินไป เมื่อแก้ปัญหาแล้วจะมีผลดีอย่างไร
ไปสูงสูงขึ้น
สี่จุดหนึ่ง มีชีวิตที่สดใสมากขึ้น สี่จุดสอง มีการเรียนที่ดี สี่จุดสาม พ่อแม่ พ่อแม่ภูมิใจ สี่จุดสี่ สมหวังมีสุขภาพที่ดี สี่จุดห้า ไม่เสียเงินไปซื้อสารเสพติดต่างๆ และไม่ทำร้ายพ่อแม่ คติธรรมประจำกลุ่มคือ ทรงอย่างพุทธ คบคนพาลพาไปหาผิด คบคนบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล
สาธุดังๆครับ อ่าเก่งมากเก่งมาก อ่าหมดหรือยัง หมดหรือยังครับ เอ่อกลุ่มไหนยังไม่รายงานมีไหม ไม่มีนะครับเอาประนมมือขึ้นมาว่าตามอาจารย์ครับมีปัญหาอย่าท้อแท้ หนทางแก้มีเสมอ เอามือ ปนมมือปนมมือแล้วหลับตานะครับปนมมือหลับตานะครับจำไว้ว่าเมื่อมีปัญหาทุกครั้งครับ ต้องปรึกษากับพ่อแม่ปรึกษากับผู้ใหญ่ปรึกษากับครูบาอาจารย์อย่าไปแก้ปัญหา ด้วยการพึ่งพายาเสพติดนะครับเราต้องแก้ปัญหาเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราต้องแก้ตรงต้นเหตุปัญหาครับเหมือนกับสามเณรปวดหัว ต้องกินยาอะไรครับ กินยาแก้ปวดหัวกินยาแก้ปวดท้องหายไหม ไม่หายครับ สมมติว่าถ้าสามเณรคันที่หัวเกาที่ไหนครับ คันที่หัวก็เกาที่หัวถึงจะหายคันคันที่หัวไปเกาที่ก้นหายคันไหม เกาไม่ถูกที่คันนะครับดังนั้นปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นก็ต้องไปมองปัญหานั้นแล้วไปแก้ปัญหานั้นนะครับสาธุพร้อมกันครับ กราบพระพร้อมกันกำลังขึ้นมาครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้านะครับ นั่งนิ่งๆครับนั่งนิ่งๆ
น้ำปานะ เชิญเสิร์ฟได้คุณโยม วันนี้ก็มีหลายเจ้าภาพอีกเช่นเดียวกันช่วงบ่ายก็ ญาติโยม